Residence นะครับ ก็เดินมาจากปากซอยประมาณสัก ไม่ถึง 10 นาทีครับ หน้าอาคาร พิทยาธรนะครับ อาคาร อาทิตยาธรนะครับ เป็นที่พักนะครับ Triple A Residence นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะ แล้วผมมาพักวันนี้ก็จะพักนี่นะครับ อากาศร้อนนะครับกรุงเทพเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
หนูเช้าเหมือนกันใช่ไหมเอองั้นไปด้วยกันก็ได้
ว่าโทรกรรมการ
จะได้ประหยัด
เข้ามาดูด้านใน
กรรมการให้ปิดจมูกนี่ตลอดเลยนะ ใช่ไหมอ่านยัง
เราต้องไปทำตาปิดๆไปกรีดอายแชโดว์ไป อุตส่าห์ว่าจะไปตั้งใจยิ้มหวานๆ
เออ
มาเจอนะครับ คราวนี้ก็มาถึง
ค่ะนี่เขาบอกว่าจะเรียกมอไซค์ให้ด้วย
ทริปเปิล
มอไซค์ก็ได้
ได้ไหมคะ
พ่อจะเลิกถ่ายได้แล้วไอ้พวกเนี้ย
ถึงนี่เหรอ
เนาะ
อันนี้ใช่ไหมที่พักวันนี้ใช่ไหมครับ ที่จองไว้ใช่ไหม
พี่กุลค่ะไม่รู้ว่าเขาจองโรงแรมพี่กุลหรือเปล่า
ถึงที่พัก ทริป
อาจเปลี่ยนจนวินาที
เอออย่างนั้นเขาก็จองในนามเดี๋ยว
Residence นะครับ
สุดท้ายเหรอ
ดิฉันให้ดูนะพอดีดิฉันโอนให้น้องเจี๊ยบเดี๋ยวก่อน
เป็นที่พัก โอโถงนะครับ
สุ
พนัก
ร
เราอยู่ทางนู้นเหรอ
ดาศรีชยา ไปตึกนู้นค่ะ ใช่ไหม
ใครที่จะมาศาลายาก็มาพักนี่ได้นะครับ
พี่อยู่ในกลุ่มไอ้นี่ไหมคะ
ที่ กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะฮะ
กลุ่มสัมภาษณ์นี่ไหม กลุ่มสัมภาษณ์อะไร ไม่ของพี่เขาไปเป็นกลุ่มของสกค่ะคนละกลุ่มเขามาอยู่คนละกลุ่ม งั้นหนูขอเบอร์
ตอนนี้ก็เช็คอินก่อนเนาะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
8163เดี๋ยวพี่ขอคุยกับเขาก่อนจองที่ไว้